ให้ไปในสิ่ง,งต่างๆมีควา,ามโกรธบ้างควา,ามรักบ้างควา,ามไม่ชอบใจต่างๆนาน,นาควา,ามโสกะปริเทวะบ้างอย่างนี้เพราะใจนั้นน้อมไปตามอารมณ์ที่ใจของกิเลสะลึกขึ้นอย่างนั้นเมื่อสิ่งใดที่เป็นที่ชอบอ,อกชอบใจ เพิ่มปีติยินดีเพื่อเพลินกับสิ่งนั้นสิ่งใดที่มีที่เป็นที่ถูกอบถูกใจใจนั้นก็เครียดแค้นเกิดอาฆาตคิดพยายามจองเวรข้ามเวนซ้ำกรรมของใจเกิดขึ้นในอำนาจของกองิเลสเพราะความหลงความไม่รู้เท่าของใจคือเรียกว่าไม่มีสติํตำกับ เพราะฉะนั้นการมีสติกำกับใจอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยากเพราะว่าการที่จะปฏิบัติให้มีสติบริบูรณ์นั้นจะต้องอาศัยการอบรมนี้เองอย่างที่เราฝึกหัดกระทำสมาธิกรรมาฐานกันอย่างนี้เป็นต้นแต่ทีนี้นจะพูดในหนึ่ง การฝึกหัดอย่างนี้ก็มีมาตั้งแต่โบราณกาลแม้แต่พวกเรสีหรือพวกอินเดียที่บำเพ็ญคดเขาก็ได้กระทำกันอยู่เหมือนอย่างเราทำสมาธิเหมือนกัน <c oughs> แต่นี่ถ้าสังเกตด,ดูอย่างหนึ่งโดยมากพวกนั้นอาศัยเพ่งวัตถุภายนอกเล่นกระสิน เล่นลมเล่นสิ่งต่างๆอย่างนี้เพราะฉะนั้นเล่นอย่างนี้เป็นเล่นข้างนอกจิตใจนั้นก็เข้มแข็งเหมือนกันแก่แต่เข้มแข็งแท่งอยู่ภายนอกครั้งหนึ่งได้ยินท่านอาจารย์ท่านพูดว่าไปอินเดียแล้วก็ปรากฏว่ามีพระดังมา มีแขกคนหนึ่งนั่งเพ่งตัปะนี่เอาใบไม้มารวมๆกองเข้าแล้วสามารถจะเพ่งให้ใบไม้น้นลุกขึ้นมาพระรังมาดูกันเห็นท่านว่าอย่างนั้นนี่อำนาจของใจของเขาก็มีความเข้มแข็ง,เ,งเด็ดเดี่ยวเหมือนกันแต่พระพุทธเจ้าของเรานั้น ไม่ทรงสนรเสริญในสิ่งเหล่านั้นสระเสริญในอาสวะขยายานคือทําใจให้หมดไปจากกิเลสตัวนี้เป็นสิ่งที่ประเสริฐพระองค์ทรงยกย่องอันนี้เพราะสิ่งเหล่านั้นเมื่อบุคคลก็ทําได้แล้วไปเพลิดเพลินกับงานการ กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือคุกคีกับหมู่คณนะมากเข้าโดยไม่ได้บำเพ็ญแล้วฌานนั้นก็จะเสือสเส่อมลงพอสมเสื่อมลงก็เหมือนอย่างคนธรรมดาเรานี่เหมือนกันอย่างนั้นส่วนพระพุทธเจ้าของเราหรืออริยเจ้าผู้ทีริญสำเร็จทำอาสวะของตนให้สิ้นไปอย่างนั้น ไม่เป็นอย่างนั้นทำไมจึงว่าไม่เป็นเช่นนั้นก็เพราะใจของท่านมันมีสติมีความสังวรในเรื่องสติแล้วก็สังวรในอารมณ์ของใจอยู่ได้ตรอดสิ่งใดจะเกิดขึ้นความรู้สึกตัวนั้นมันก็มาทับของความที่เกิดขึ้นกับใจนั้น เมื่อรู้สึกอย่างนั้นมือมีสติระลุอยู่อย่างนั้นแล้วอารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็ย่อมดับไปนี่เปตียดเทียบอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่างเรานี่เหมือนกันเวลาภาวานานั้นก็ต้องอาศัยความสังเกตทั้งกาลำดับของใจลงไปเมื่อใจนั้นตั้งมั่นแข็งแรงมีสมาธิดีแล้วอย่างนั้นเป็นต้น กควรจะต้องคินิพิจารณาอันนี้เป็นหลักสำคัญที่สุดการค้นคว้าทินิพิจารณานั้นเมื่อยกจิตไปนึกถึงส่วนใดก็แล้วแต่เมื่อวาระของจิตที่มันสมบูรณ์เต็มไปด้สมาธิอย่างนั้นสมมติจะนึกไปถึงส่วนกายอย่างนี้ตั้งแต่หัว ลงมาปลายจมูกลงมาลิ้นทิปากลงมาคางลงมาลูกกระเดือกลงไปไหลขวาไหลซ้ายเมื่อลึกไปอย่างนั้นแต่ว่าลักษณะหนึ่งในการปฏิบัติเบื้องต้นลึกไปอย่างนี้น ยังไม่มีพัฒนะตัวนั้นเกิดขึ้นจะเห็นใจของเราที่วิ่งไปตามมีความรู้สึกวิ่งไปตามส่วนนั้นยังไม่ค่อยจะปรากฏเพราะอะไรจึงว่าเช่นนั้นเพราะความสมบูรณ์ของสติหรือปัญญายังไม่คุมกันเต็มที่เมื่อตาบใน เราเล่งพินิษพิจารณาลงไปอย่างนั้นจะมีความคล่องแคล่วชำนิชำนาญพิจารณาอยู่ได้ตลอดเวลาเป็นเวลาทั้งชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างนี้ใจนั้นไม่คิดไปในอดีตไม่คิดไปอนาคตมีจำเพาะกายของเราลงไปอันเดียวตั้งแต่เบื้องบนลงไปถึงปลายตีนนับจะปลายตีนขึ้นมาอย่างนี้ก็เคยบรรยายอยู่บ่อยๆอย แต่ว่าหลงพ่อหลงตาไม่ค่อยจะมีเรื่องเทศเ็ไม่รู้จะเอาอะไรมาเทศมันเป็นอย่างนั้นก <c oughs> ็ต้องว่าซ้ำว่าทราบจยางนี้นับตั้งแต่เล็บนิ้วหัวนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยของขาขวาลงไปเรื่อยๆอย่างนี้ใจนั้นจะเบิกบานชุ่มชื่นแจ่มใสกอดโปผม สติจ่มใสบริบูรณ์อย่างนั้นมีความล่าเลิงคล่องแคลวใจนั้นอาจฐานมีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวลงไปทุกประการเมื่อใจลงเป็นอย่างนั้นแล้วเมื่อน้อมไปส่วนตามตามที่ข้อของนิ้วหัวนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยมีกี่ข้อมันก็ตามรู้สึกไปอย่างนั้น สมโบนอยู่ตอลอดเวลาจนกระทั่งขึ้นมาถึงกะตุ้มบ้างขวากะตุ้มบ้างซ้ายขึ้นมาตลอดถึงน่องถึงหัวเขา่าถึงสะโพกถึงบั้นเอวเมื่อเสร็จจากบั้นเอวก็ลงไปไปตีนอย่างนั้นอีกตั้งแต่นิ้วหัวนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยตัดไปอนตามลําดับอย่างนั้นตลอดไปอย่างนี้ใจนั้น ก็ไม่วอกแวกไปในที่ใดอยู่เฉพาะเรื่องของกายอันนี้ถ้าลำดับของจิตบุคคลเคินไปอย่างนั้นแล้วก็ยังมีบาลีอันหนึ่งว่าเอกายโนอายังมัคโคแต่ว่าจะผิดถูกจังไรนี่อาตมาก็ไม่เข้าใจบาลีเพราะฉะนั้นผู้ท่านก็ต้งให้ควรดู เมื่อใจเป็นหนึ่งอยู่อย่างนั้นกับการค้นคว้าพินิจพิจารณาอยู่ในกายของเราอย่างนี้โดยเฉพาะอย่างนี้เข้าใจว่าจะเป็นหนทางเข้าไปสู่อริยมรรคเข้าใจอย่างนั้นแต่ก็ต้องวินิจฉัยดูพินิจพิจารณาดูด้วยกําลังของเราเองที่เราประพฤติปฏิบัตินั้นเป็นไปอย่างไร แล้วเมื่อกำหนดพิจารณาตายขึ้นไปตามลำดับอย่างนั้นจนมาถึงบั้นเอวขึ้นไปอีกจากบั้นเอวขึ้นมาก็นับตั้งแต่กระดูกสันหลังขึ้นมาตลอดถึงคอจากคอลงไปก็นับตับไตไส้พงุงไส้น้อยไส้ใหญ่เอ็นจนกระทั่งถึงน้ำดีแล้วก็ตัดไตที่มาถึงหัวใจ แล้วก็ขีดโค้งเบื้องขวามีกี่ซี่แต่การทำอย่างนี้ก็เรียกต้องประมาณการใช้ปัญญานั้นเราอยากเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นเองต้องเข้าใจว่าต้องนึกอย่างนี้แต่จะผิดถูกอย่างไรขอให้ท่านทั้งหลายจงใช้ปัญญาให้ควรดูการภาวนาที่เรียกว่า ใช้วิปัสสนาก็จะต้องคิดอย่างนี้ดำเนินอย่างนี้เองไม่ใช่ว่าเป็นสมาเมื่อใจเป็นสมาธิแล้วเ,เกิดมธรรมะขุดขึ้นอย่างนั้นมันอีกส่วนหนึ่งแล้วเร,เรียกว่ามีปัญญานั่นมันส่วนหยาบไม่ใช่ส่วนละเอียดถ้าส่วนละเอียดจําเป็นจะต้องอบรมในสิ่งเหล่านี้ขึ้นไปเบื้องต้นก่อนเมื่อเราตายไปตามลำดับอย่างนั่นถึง คิดโค้งเบื้องขวาเสร็จแล้วก็เอาคิดโครงเบื้องซ้ายฟันออกเป็นชิ้นส่วนๆเล็กๆน้อยๆไปตามลําดับของใจอย่างนั้นใจนั้นไม่แยกไปในที่ใดเลยอยู่ตามลําดับโดยที่เราบังคับให้คน้นคว้าทีนี้พิจารณาอยู่อย่างนั้นอยู่ตลอดจนกระทั่งขึ้นมาบนถึงศีรษะจาะตาขวาตาซ้ายจะมูกขวาจะมูกซ้ายคิ้วเบื้องขวาคิ้วเบื้องซ้าย เปลือกตาเบื้องขวาเปลือกตาเบื้องซ้ายตลอดหมดถึงควันคนลิ้นแฉมขิกที่คางนับไปได้ตลอดฉะนั้นเสร็จแล้วก็ต้องเอาเดินอย่างนั้นลงไปอีกเอาตั้งแต่หูขวาหูซ้ายตาขวาตาซ้ายเดินไปอย่างนี้แต่ลักษณะของการเดินอย่างนี้ใจนั้นไม่ได้หยุดนิ่งแต่ หยุดนิ่งเหมือนกันแต่นิ่งอยู่ในสภาวะที่คิดคิดคิดนึกอยู่อย่างหนึ่งแต่ไม่ใช่นิ่งอย่างอุเบกขานิ่งอย่างนี้นิ่งอยู่ในการค้นคว้าทินิพพิจารณานึกไปอยู่ตามลำดับของใจอย่างนั้นอย่างนี้จึงเรียกว่าปัญญาประกอบไปได้วยสมาธิ เมื่อพิจารณามากเข้ามากเข้าน้อมไปตามอย่างนี้เรื่อยลงไปถึงเบื้องล่างอีกจากเบื้องล่างขึ้นมาอีกอย่างนี้สองตลบอย่างนี้ใจนั้นจะยิ่งปลอดปองแข่มชื้นทองใสหาที่จะประมาณไม่ได้เต็มไปด้วยความล่าเริงของใจอันนั้นชุ่มชื่นที่สุด เมื่อพิจารณาอย่างนั้นแล้วเราเห็นพอสมควรก็มาพักลำดับพักใจอย่างนั้นก็เป็นชั่วโมงหนึ่งก็ได้ลำดับที่พิจารณาอย่างนั้นก็เหมือนกันถ้าพิจารณาอย่างนั้นก็ต้องกินเวลาเป็นชั่วโมงนี่เมื่อสมาธิอย่างนั้นแหละเรียกว่าเป็นสมาธิที่สมควรเพราะฉะนั้นการค้นคว้าพิิพิจารณานี่เป็นสิ่งสําคัญของนักปฏิบัติเราถ้ามัวแต่จะกด ใจให้เป็นสมาธิอันเดียวอยู่อย่างนั้นมันก็ดีดีส่วนนั้นแต่ไม่ดีส่วนสูงเสียส่วนสูงเพราะว่าความก้าวหน้าเข้าไปที่จะไปสู่ปัญญาไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นปัญญาที่จะเกิดขึ้นอย่างนั้นก็อย่างที่แสดงนี่แหละก็ต้องอาศัยการคิดนึกการปรุงของใจไปตามอาวัย อาวัยวะร่างกายของเราอย่าให้นอกไปนอกโดยนอกเราไปเอาธรรมะข้อนั้นมาคิดเป็นอย่างนั้นใจลําดับนี้จะเป็นธรรมะข้อนั้นอย่างนี้มันอย่างนั้นเมื่อหมดจะข้อนั้นก็ไปเอาข้อนี้มานั่นมาคิดมันเวียนแยกแยะไปอย่างนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งในลําดับที่เราคิดอย่างนั้นพิจารณาธรรมะอย่างนั้น ยังมีใจแยกแยะไปคิดในในอารมณ์อันใดบ้างนี่ถ้าว่ายังมีใจที่แยกแยะไปคิดในอารมณ์ต่างๆอย่างนั้นแล้วต้องทวนกลับมาใหม่มาทําใจให้สงบแล้วจึงค่อยไปค้นใหม่นี่ก็ได้เหมือนกันนี่ต้องสังเกตอย่างนี้เนี่ยนักปฏิบัติจําเป็นจะต้องสังเกตสังกาว่าใจของเรานั้นมีกําลังเพียงเพียงพอขนาดไหนการจะค้นคว้าก็เหมือนกัน แต่ว่าเมื่อกําลังของสมาธิมีแล้วก็สมควรที่จะต้องค้นคว้าเป็นิพิจารณาร่างกายตัวนี้เองเป็นของที่หวงเป็นของของที่หวงเป็นของที่สงวนลักยิ่งกว่าอะไรๆที่สุดในโลกแล้วเพราะฉะนั้นเราค้นคว้าลงไปเมื่อค้นคว้าลงไปอย่างนั้นบางครั้งบางคราวก็เกิดปฏิภาคขึ้นเรานึกส่วนใดให้หลุดอย่างสมมติว่าหัวของเราให้หลุดไปอย่างนี้ มันก็ปรากฏขึ้นมาหัวหลุดไปหลุดไปมีเลือดนึกเป็นเลือดมันก็เป็นเลือดออกมาเมื่อนึกให้กระโหล้นขาวอย่างนั้นก็ขาวเป็นข้างเป็นขาวอย่างนี้นี่เรียกว่าสมาธิของเราดีแล้วอย่างนั้นก็แสดงว่าเป็นปฏิภาคด้ายลำดับอย่างนี้เมือเ่อได้ค้นคว้าปีนิพพิจา,ารณาลงไปมากๆพอแล้วมันจะเกิดธรรมสังเวช เกิดความสังเวชสรดใจว่าชีวิตของเรานี้มันจะต้องตายแน่อย่างภาพที่ปรากฏโดยน้ำหูน้ำตาที่ไหลเกิดขึ้นนั้นท่านเรียกว่าปีติชนิดหนึ่งเ,เกิดขึ้นโดยเองโดยที่เราไม่ได้ไปใจนึกคิดแต่ว่าลักษณะนั้นเป็นขึ้นเองโดยธรรมชาติของใจที่ได้อบรมเป็นสมาธิแล้ว เมื่อถึงจุดอย่างนั้นเข้าก็จะต้ตองเป็นถึงจุดนั้นในแบบแผนตำนาท่านแสดงไว้ก็มีอยู่นี่ <c oughs> เพราะฉะนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งอย่าให้ใจที่สงบอยู่แล้วนิ่งปล่อยเฉย เพ่งอยู่อย่างนั้นมันก็ได้ประโยชน์อยู่ชั่วระงับดับอารมณ์ไปชั่วครั้งชั่วคราวในขณนะที่นั่งเท่านั้นส่วนเวลาเลิกแล้วอารมณ์ก็เข้ามาหนุนใจของเราอีกบางทีก็ทําต่อไปคืนลุ่งรุ่งขึ้นก็ทําไม่ได้เสียอย่างนี้ขาดความชำน,นิชำนาญเมื่อบุคคลใดมาค้นคว้าพิจารณาอย่างที่บรรยายเบื้องต้นอย่างนั้นแล้ว นั่นแหละต่อไปเมื่อความเฉลี้ชำนานมีขึ้นแล้วเมื่อยกจิตขึ้นไปค้นคว้าปินิพพิจารณาอย่างของท่านผู้ชำนานอย่างนี้จะนึกไปถึงตาความรู้สึกตัวนั้นคล้ายสัมปชัญญะสติระลึกจิตระลึกไปอย่างนั้นสัมปชัญญะมันจะครอบ ตามไปเหมือนอย่างเงาที่ตามเราไปเดินไปอย่างนั้นไปที่ไหนก็คล้ายๆมีอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลานึกไปอย่างนั้นสติบริบูรณ์เพราะฉะนั้นหลวงตาคึกขึ้นได้อันหนึ่งในโอวาทปาติโมกท่านแสดงว่าสติวินโยดาตัปโบนี่ให้สติเป็นมีหนนี่สินงสองรอยี่สิบเจ็ดที่แสดงในพระปฏิโมกนั้นให้มีสติเป็นมีไหน นะท่านแสดงอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่แหละการที่เราำเบำเพ็ญทุกชนิดหรือจะทำสมาธิต่างๆนานาเหล่าน,าน,านี้ทำได้พิธีใดให้เกิดใจสงบก็ต้องการเข้าไปสู่จุดศูนย์กลางของของความที่จะให้เกิดสติปัญญาตัวนี้เป็นหลักสำคัญเรื่องของพุทธศาสนาก็มีจุดใหญ่ที่เราอย่างนี้เอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราเน้คนค้นคว้าลงไปมากเท่าไรใจนั้นไม่สายไปในอดีตไม่อนาคตมีเฉพาะความคิดลึกที่เป็นปัจจุบันตัวเดียวอยู่เฉพาะใจอย่างนั้นเมื่อมันพอของมันลงไปอย่างนั้นแล้วถึงธรรมชาติเต็มที่คือเรียกว่าอิ่มตัวใจนั้นจะดีดออก จะเรียกว่าอารมณ์นนขาดไปบางครั้งบางคราวก็ไม่รู้สึกตัวขณะขาดขณะนั้นโดยที่คิดทิศอยู่มันก็ปุ๊บหลับไปอย่างนี้เหลือใจที่บริสุทธิ์เพี่ยงกงนั่งเฉยแจ่มใสจะว่าแจ่มใสก็แจ่มใสจะว่าเบาก็ว่าเบาจะว่าสบายก็สบายจะว่าอะไรก็แล้วแต่ในที่นั้นมันเป็นอย่างนั้นนี่ เมื่อเราได้ก็ะทำอย่างนี้มากเข้ามากเข้าวันรุ่งขึ้นเราก็เข้าไปกำหนดที่ทนิ้พิจารณาอย่างบรรยายเบื้องต้นนั่นแหละเอาอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาได้อ่านหนังสือของสมณเณรประ迈สมณเณรประมองค์นี้มีคนรู้สึกว่าชื่นชมกันมากแล้วท่านบรรยายไว้ทีหนึ่งว่านักปฏิบัติคนใดถ้าเป็นนัก ปฏิบัติที่เป็นนักไกยวิภาคแล้วจะเป็นนักปฏิบัติที่ใช้ได้คนหนึ่งท่านบานยายใจความที่หลวงตาจำมาได้ข้อย่อๆอันนี้แต่มันกินใจความลึกถึงใจจริงๆไม่รู้ติดอกติดใจยังไงก็ไม่รู้มันถูกนิสัยกันยังไงไม่รู้นี่เป็นอย่างนั้นแล้วก็ดอยมาก ผ่านมาหรือได้ยินกับหรูเองคูบาอาจารย์ที่ท่านแบบพฤติปฏิบัติกันก็โดยมากมันเน้นในเรื่องกายเนี่ยมากที่สุดอย่างหลวงพ่อบัวที่เสียไปอยู่ที่ถ้ำหนองแสงสมัยหนึ่งอาตมาขึ้นไปทําศพอาจารย์มั่นท่านแล้วก็ท่านอาจารย์มหาบัวท่านมังคสิทบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยกําลังอ่าเป็นปฏิภาคเก่งเยอะเอ้ยวะนี่เป็างน้น แล้วมามาสังเกตดูโดยมากกแทบทุกองค์ไปอย่างนั้นหนักไปในการค้นคว้าชนิพิจารณาร่างกายนี้เป็นส่วนใหญ่เป็นส่วนสําคัญเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือเป็นคติของพวกเราเพราะท่านเหล่านั้นก็เป็นผู้ที่มีกิตติศัพท์กิติคุณเรื่องลือจนกระทั่งที่พวกเรานับถือกันนั่นแหะอย่างครูปัญญาขาวหลวงพ่อบัวนี่ผู้ที่ล่วงแล้วไปอย่างเนี้นี่เพราะฉะนั้น เพรอันนี้เป็นคติของพวกเราก็หยิบยกมาชี้แจงแสดงให้ฟังพอเป็นคติแนวทางของการปฏิบัติเพราะฉะนั้นเมื่อเราปฏิบัติใจรวมลงไปแล้วก็คอยค้นคว้าพิจิรารณานี่แหละเป็นสิ่งสำคัญที่สุดอย่านิ่งน,น,นอนใจอย่าเสวยอ,อยู่แค่สมาธิเท่านั้นเมื่อสมาธิเสือ่อมก็ต้องไปเจริญใหม่นี่เป็นอย่างนั้น เมื่อมันค้นคว้ามีความชำนิข่องเข้าชำนิชำนาญจนได้ความจริงเกิดขึ้นกับใจของตัวเราเองแล้วอันนั้นประจักษ์ใจแท้เลยเพราะใจนั้นมันขาดจากนิวรธรรมขาดจากความปรุงความแต่งอะไรทั้งหมดเหลือใจที่เป็นบริสุทธิ์เพี่ยงกงอยู่อย่างนั้นแยกตัวออกจากกันท่านจึงจักว่า ได้สำเร็จพระโสดาภิกษุทาอนาคารหัสราหันก็คงจะเป็นอย่างนี้ประมาณเอาอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่แหละเพราะฉะนั้นบางคนเมื่อปฏิบัติไปปฏิบัติไปแล้วก็ยิ่งเกิดความเลื่อมใสสนิทสนมขึ้นตลอดเวลาไม่มีการจืดการจางก็เพราะคงจะเป็นอย่างนี้เองจึงไในหนักแน่นอยู่ในธรรมวินัยธรรมครรสั่งสอนของพุทธเจ้า ขึ้นมาได้อย่างครูบาอาจารย์ของเราก็คงจะเป็นอย่างนั้นนี่จึงมีความหนักแน่นจึงทรงไว้ซึ่งธรรมวินัยมาสอนคุณบุตรธิดาทั้งหลายก็สืบเนื่องมาจนถึงพวกเราอย่างท่านอาจารย์ของเรานี้เป็นต้นแล้วก็ครูบาอาจารย์ท่านบาอาจารย์มั่นบาอาจารย์เสาอย่างนี้เป็นปุภาอาจารย์เระ่แนะนํพัฒาสอนกันก็มาสืบเนื่องกันมาจนถึงพวกเราเพราะฉะนั้นขอให้อุตส่าห์ตั้งใจ เมื่อใจนั้นสงบแล้วต้องค้นคว่าเปนิพพิจารณาให้มากๆลงไปอย่าได้นอนใจอันนั้นเป็นหลักสาคัญเมือ่อเมื่อค้นลงไปอย่างนั้นเราก็ต้องสังเกตอีกเหมือนกันการค้นกว้าถ้าไม่ไม่ถนัดทางกายก็มาคน้นค้นเรียกว่าค้นอารมณ์หรืออารมณ์อันใดที่เราติดอกติดใจที่เกิดความรักคร่ความเคยเครียดแค้น อันใดอันหนึ่งเข้ามาค้นคว้าเป็นิพพิจารณาหาความจริงแต่ว่าอีกในหนึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นอดีตถ้าเมื่อเรามีสติปัจจุบันธรรมแล้วมันย่อมฆ่าปหานะย่อมปหารสิ่งเหล่านั้นไม่ให้เข้ามาอยู่ในหัวใจของเราได้นี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเมื่อมันได้ถึงที่ถึงฐานมีความรู้ความฉลาดเกิดขึ้นกับใจของบุคคลคนนั้นแล้วจึงเป็นผู้ที่มีความหนักแน่นมีความที่เรื่อมใสไม่เสื่อมคลายจากพระพุทธศาสนาอย่างครูบาอาจารย์ท่านประพฤติปฏิบัติกันมานี่แหละเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นให้พวกเราตั้งอกตั้งใจก็เข้าพรรษามาได้ครึ่งเดือนแล้วก็ต้อง พากันขนมักขเม่นหน่อยอย่าท้อถอยแล้วกำไรถ้าคิดดูในเรื่องโลกแล้วเกิดมาก็ต้องมีครอบมีครัวมีลูกมีหลานเต็มไ,มได้วยความกังวลกลางวันทั้งกลางวันกลางคืนไม่มีเวลาหยุดเวลาหย่อนเหนื่อยแสนใจชะขาดจิงขายดียิ่งเหน็ดยิ่งเหนื่อยเหงื่อไหลไขย้อยเต็มไปทั้งตัวตัวเหม็นสาบเหม็นแสน หน้าตาหนี้เหือกใครเต็มที่หมดก็ยังมัวเมาอยู่ไม่เห็นใครเลยมัวจะสนุกสนานจะได้เงินอย่างเดียวเอาเงินอย่างเดียวนี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่าถ้ามองดูมองดูในขณะที่เราพิจารณาแล้วหรือมองดูในขณะที่เราภาวนาอย่างนี้แล้วโดยที่คิดลงไปไในใจอันเดียวนั้นว่าเราตายแล้วมันมีอะไรในชีวิตมันมีอะไรตรงไหนแม้แต่ร่างกายที่ของที่เรารักเราสงวน ก,ก็ต้องเอาไปเผาไข่นี่ไม่มีอะไรเลยชีวิตเพราะฉะนั้นเมื่อตายแล้วมันก็หมดห่วงหมดอะไรแต่ทีน,นี้เมื่อใจนั้นยังไม่ขาดมันก็ห่วงอะไรก็ต้องไปเกิดอีกนี่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาสิ่งนั้นแหละถ้าเราพิจารณากายไม่ได้ก็ต้องเอาสิ่งที่เราติดท,ที่เราคล้องเรื่องโลกโลงสงสารอันใดที่เป็นจุดใจ ที่ทำหัวใจให้หลุมหลงเพิดเพลินอันนั้นก็ต้องเอามาคิดเอามาพิจารณามันดีมันมันอเนกอร่อยอะไรการบริโภคเข้าไปอย่างนั้นแล้วมีอะไรที่เป็นคุณเป็นประโยชน์กับเราในขณะที่เรามาพิจารณาอย่างนี้แล้วนั่นแหละใจมันก็จะได้ถอดถอนเห็นโทษกับสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเมื่อเห็นโทษสิ่งเหล่านั้นแล้วมันก็เกิดความเบื่อนหน่าย ท่านจึงว่านิพพินนางวิรัชชติเกิดความเบื่อหน่ายในความคิดความนึกความปรุงกับเหตุการณ์ที่ได้ผ่านมาอย่างนั้นใจนั้นมันก็เกิดความเบื่อความหน่ายเมื่อเกิดความเบื่อความหน่ายในแบบท่านก็ว่าคลายความกำหนัดไม่ยินดีกับสิ่งเหล่านั้นขึ้นอีกอย่างติดรูปเมื่อได้พิจารณาอย่างนั้นแล้วมันก็ไม่ติดรูปนี่นี่เป็นอย่างนั้นเมื่อใจได้เป็นอย่างนั้นแล้ว แล้วท่านก็บอกว่าวีลาคาริมเจตสิก็เป็นวีลากรร,รมคายถึงถึงความกำหนัดยินดีในรูปในเสียงในข่นในรสสัมผัสธรมรมารม์อย่างเมื่อกี้พระท่านบรรยายเนี่ยจนกระทั่งถึงทีง่สุดเกิดนั้นก็หลุดคน้นนี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่เรา ทุกคนที่เข้ามาประพฤติปฏิบัตินี่ความหวังก็ต้องการจะหลุดพ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องอย่า,าต้องอุตสาหะกภาพเรียนพยายามคนอื่นทำไมเขาทำได้เราทำไมทำไม่ได้เราต้องคิดอย่างนั้นมีมานะของใจต่อสู้ของใจบังคับใจอย่าให้ไปเที่ยวเลาะและโลเลเอาอ้างอันนั้นอ้างอันนี้มามาเกีดกันความดีของเราตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเมื่อมีกําลังดีแล้วจะอยู่สักสามปีสี่ปีก็ไม่เป็นไรเพราะใจใกายไม่กระทําแต่ใจมันก็ะทาอยู่ตลอดเวลาใจนั้นมันก็ะทาเป็นสําคัญกว่าทำกายทํางานทําการมันก็ทําอยู่ใจตัวนั้นมันคอยปากเหมือนยามที่เก้าถือปืนกนอยู่อย่างนี้หันใจหันขวาอยู่ตลอดเวลาโจนผู้ร้ายไม่สามารถเข้ามาเหมือนสติเมื่อมัน เบิกหัดพอสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วมันลอบตัวอยู่ตลอไไดเวลาใจจะคิดไปในที่ใดมันก็บังคับได้นี่เป็นอย่างนั้นนี่ของท่านเหล่านั้นท่านก็คงเป็นอย่างนั้นนี่แหละเพราะฉะนั้นศาสนธรรมํำสั่งสอนที่หยิบยกมา,าแสดงก็ซ้ำๆๆักซากเราะหลวงตาไม่ค่อยมีปฏิภาณ์็ต้องว่าซ้ำซ้อย่างนี้เองเพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลาย เมื่อได้สดับตับฟังแล้วทรงโอปัญโกน้อมนำไปสิ่งพิจารณาเห็นสิ่งใดดีสิ่งใดสมควรแล้วทรง